หัวเรือนำทัพ CEO บาบิ่นลงอวยลูกสาวยกเซต เน้นย้ำสถานะชัดเจน Amazing Thailand Ambassador ค่ะ ถือว่าเป็นแก้วเป็นแสงหนักมากเลยนะคะลิซ่าลาลิสามาดบาน ปรากฏตัวในชุดผ้าไทยประยุกต์สีเหลืองทองอลามงดงามสง่างาม ดุจดังเจ้าหญิงใน Amazing Thailand Ambassador Exclusive Night นะคะ ในฐานะ Ambassador การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย งานนี้บอกเลยว่าเสียงชื่นชมถล่มทลายค่ะ ทั้งเรื่องการจัดงานของทททนะคะ ที่ทำถึงทำใหญ่ทำเกินนะคะ ได้งดงามสง่างามสมศักดิ์ศรีดังระดับโลกค่ะ ร่วมกับลิซ่าก็สวยสง่างามเหมือนลอยมานะคะ ตั้งแต่การปรากฏตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคะ ที่รู้สึกประทับใจยังรวมไปถึงสื่อทั่วโลกค่ะ ต่างก็จับตามองประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ ภาพของลิซ่าด้านหลังนะคะเรียกได้ว่าขนลุกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ฉากหลังเป็นวัดอรุณนะคะ เผยแพร่ออกไปในระดับโลกระดับสากลค่ะ จนกลายเป็นไวรัลทำให้ทั่วโลกได้รับรู้และจดจำความงดงามของเมืองไทยในมุมที่สง่างาม และทรงพลังค่ะ สื่อแฟชั่นสื่อบันเทิงสื่อท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะ ต่างก็พูดถึงลิซ่ากันเป็นจำนวนมากค่ะ ในการแสดงความเป็นวัฒนธรรมไทยสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของบ้านเกิดลิซ่าในฐานะซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกค่ะทำให้ภาพของประเทศไทยไม่ใช่แค่จุดมุ่งหมายปลายทางการท่องเที่ยวค่ะ แต่เป็นประเทศที่มีเสน่ห์แน่นอนว่าสนับสนุนหลักคุณพ่อบาบินบุญทุ่มนะคะ หลังจากที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวค่ะ สนับสนุนหลักกับแบรนด์เครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลีสำนักข่าวโดย CEO คริสตอฟบาบินนะคะ ได้มาลงอวยช่วยน้องลิซ่าของเราค่ะ โปรโมทน้องลิซ่าโปรโมททั้งเครื่องเพชรของตนเองนะคะ รวมไปถึงโปรโมทประเทศไทยของเราค่ะ ลงทั้งโพสต์แล้วก็สตอรี่รัวฉ่ำเลยนะคะ เป็นคลิป ที วี ซี Amazing Thailand ค่ะ ตามโพสต์ของ CEO ได้ชี้ว่า พบกับความมหัศจรรย์ของค่ำคืนสุดพิเศษ ในฐานะทูตไทยผู้ทรงอิทธิพล ณ วัดอรุณ ก้าวสำคัญที่จะยกระดับเสน่ห์ของไทยไปอีกขั้น พร้อมกับเสริมความงดงามแห่งฝีมือการสร้างสรรค์ เครื่องประดับชั้นสูงจากบุลการี ให้เข้ากับความสมบูรณ์แบบทางสถาปัตยกรรมของวัดอรุณ support น้องลิซ่าโปรโมทขนาดนี้นะคะ ลูกรักมากเวอร์ค่ะ อย่างไรก็ตามมูลค่าเครื่องเพชรทำร้องอู้หู โอ เอ็ม จี หนักมากสร้อยคอน้องลิซ่านะคะ ราวประมาณ สิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่างหูราวประมาณ ห้า ล้านบาท และแหวน ห้าแสน บาทนั่นเองละค่ะ สมฐานะ จี วี เอ แบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงเป็นอย่างมาก